เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึง เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
ใครนะ
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ปล่อยกู้ ไม่ได้ดูข่าวกันหรือไง แบงค์เขาปิดล็อกสินเชื่อ ไม่มีที่ไหนเขาให้กู้แล้ว
มี
ใคร
เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ
ให้วงเงินใหญ่ไหม
ใหญ่
หมกเม็ดปะ
ไม่มีหมกเม็ด
ไม่มีเวลาไป
ไม่เป็นไร เตรียมเอกสารให้พร้อม เราไปหาถึงที่ อนุมัติไว รับเงินทันที ต่อไปนี้ถ้าต้องใช้เงินให้นึกถึงใคร
เค ที ซี พี่เบิ้ม
เพราะอะไร
วงเงินใหญ่
มาหาถึงที่
ไม่มีหมกเม็ด
ทุกวิกฤตเราจะอยู่เคียงข้าง เมื่อไหร่ที่จำเป็นจะต้องใช้เงิน ให้นึกถึงกันนะ เค ที ซี พี่เบิ้มสินเชื่อทะเบียนรถ